สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Linping Story นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่หยิบเอาอาชีพ Force Archer หรือว่าอาชีพธนูที่เรารู้จักกันดีนะคะ มารีวิวว่าอาชีพธนูเนี่ยมันน่าเล่นยังไงข้อดีของมันนั้นมีอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะจะสรุปแบบกระชับฟังคลิปนี้สามารถตัดสินใจได้เลยว่า เราจะเลือกเล่นธนูไหมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ อาชีพที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คืออาชีพ Force Archer หรือว่าอาชีพธนูที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันข้อที่ 1 เลยนะคะ ที่ธนูเนี่ยก็คือหลักๆเลยก็คือจะเป็นอาชีพที่ยิงไกลนะถือธนูที่เป็นคริสตัลหรือว่าโอบเป็นหลักนั่นเอง 2 อาชีพนี้สายอะไรนะคะ แน่นอนค่ะว่าอาชีพ Force Archer เนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของสายเวทนะคะ ซึ่งจุดเด่นของสายเวทนะคะ นั่นก็คือสายที่ damage แรงนะคะ แต่ก็ต้องแลกด้วยความบางนะคะ ไม่ใช่สายระยะโจมตีประชิดนะคะ สายเวทจะเป็นสายที่แบบทำ damage ระยะไกลนะคะ ข้อ 3 และทีนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ๆการอัพคลาสและ stat ต่างๆในตัวเนี่ยต้องลงตรงไหนบ้าง หลักๆเลยเราจะเน้นในส่วนของ INT กับ DEX นะคะ ซึ่งในส่วนของ STR หรือว่าต่างๆที่เหลือเนี่ยเราจะอัพแค่พอให้ใส่ชุดกับอาวุธในขั้นต่างๆได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ อาชีพธนูเนี่ยเขาจะเล่น INT ซะส่วนใหญ่ได้ถามว่ามีคนเล่น DEX ไหมมีนะคะ คนที่ลง DEX เนี่ยคือสื่อให้เห็นเลยว่าเขาเนี่ย support เลยอ่ะคือสร้างตัวมาเพื่อ support เลยไม่ได้สร้างตัวมาเพื่อแบบเป็นตัวทำ damage แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นกันอะธนูจะลง INT นะคะ 4 แล้วทีนี้การจัด skill combo ต้องใช้ skill อะไรบ้างสำหรับอาชีพธนู มันก็จะมี skill เล็ก แล้วก็ skill ใหญ่ skill เล็กก็จะได้แก่พวก skill lance ต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดู อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ skill ที่แบบว่าเรานิยมใช้กันนะคะ อย่างของหลินนะคะก็คือจะเป็น skill เล็กนะคะ ก็คือจะ skill lance นะคะ ของอาชีพธนูจะบอกเลยว่ามันมีความแม่นแล้วแบบติดคีดีมากนะคะ โดยเฉพาะ skill Shadow Shot ตัวนี้นะคะ ซึ่งนอกจากจะติดคีแล้วนะคะ ยังสามารถยิงทีเดียวแล้วทะลุได้ 2 เป้าเลยนะคะ ซึ่ง skill นี้จำเป็นมากที่จะเอามาจัดใส่ใน skill combo สำหรับ combo เล็กนะคะ ถ้าเป็น skill ที่ 2 3 ที่เราต้องเลือกใช้เนี่ย ก็อาจจะเป็นเลือกบางคนก็อาจจะเลือก skill Fire Lance นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเลือก Critical Shot ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบ แต่แนะนำว่า Shadow Shot เนี่ยจำเป็นต้องมีนะคะ เอามาจัดไว้ใน skill lance ของเราเนาะ skill lance เนี่ยแน่นอนเหมาะกับการใช้กับบอสหรือว่าการ PVP นะคะ อย่างแบบ 1-1 อะไรเงี้ย เพราะว่า skill lance อ่ะมันเป็นการยิงไปแล้วโดนเป้าหมายแค่ตัวเดียวนะคะ แบบไม่ได้กระจายหรือว่าโดนเป็นหมู่แบบเหมือนพวก skill G คอมทานนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการจัด skill ใหญ่นะคะ หรือว่าพวก G คอมทานต่างๆเนี่ยของอาชีพธนูนะคะ ที่จำเป็นต้องมีเลยนะคะ แนะนำให้ใส่ skill ตัวนี้ไปนะคะ Arrow Barrage นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น skill ทานนะคะ ที่ให้ Magic Skill Amp เยอะมาก แล้วก็ให้ Attack ที่เยอะมากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Arrow Forest ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็แรงเหมือนกันนะคะ ได้ Magic Skill Amp ถึง 105 เลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆเวลาเรา combo ใน war ที่มีหัวแดงเยอะๆ แล้วใช้ skill ตัวนี้สามารถ combo เป็นกลุ่มแล้วคือจะติด cri และโดนได้เยอะมาก แต่ถ้าเกิดเป็นการลงดันนะคะ ก็เหมาะเหมือนกันนะคะในการจัดการกับมอนกลุ่มนะคะ ถ้าใครอยาก advance เข้าไปอีกนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนของ
สกิลคอมเข้า
ไปอีกได้ นั่นก็คือจะเป็น skill ที่มีชื่อว่า Shooting Star นะคะ skill ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วบางคนอาจจะเป็น skill ที่ใช้ปิดนั่นเองนะคะทุกคน ข้อต่อมานะคะ skill ติดตัวของอาชีพ Force Archer นะคะ คือ skill อะไรและ skill ไหนที่จำเป็นต้องเรียนนะคะ Thrusting Arrow นะคะ ซึ่ง skill ตัวนี้จำเป็นมากจำเป็นยังไงนะคะ stat พื้นฐานของตัวนี้ให้ Critical Damage 10 เปอร์และก็ Knockback นะคะ 30%นะคะ ในส่วนของ skill ต่อมานะคะ ที่จำเป็นต้องมีก็คือจะเป็นในส่วนของ Art of Healing นะคะ skill ตัวนี้จะเป็น skill ที่จะช่วยเพิ่มอัตราในการ heal ของเรานะคะทุกคน ต่อมานะคะก็คือจะเป็น skill ตัวนี้ได้ค่ะตาเหี่ยวหรือว่า Eagle Eye นะคะ จะช่วยเพิ่ม Attack Rate นะคะทำให้อาชีพธนูเนี่ยไม่ตี miss ตีบล็อกนะคะทำให้ตีแม่นมากขึ้น และยังบวกมาด้วย Accuracy อีก 300 เลยนะคะทุกคน ซึ่งจำเป็นมากๆก็จะประมาณนี้นะคะ skill ติดตัวที่เราจำเป็นจะต้องมีนะคะ นอกนั้นก็ตามภาพที่เราเห็นได้เลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราเล่นสายไหนแล้วก็เลือกลงได้เลยนะคะทุกคน ข้อที่ 6 Battle Mode ที่ดีที่สุดของอาชีพ Force Archer คือ Bat ไหน ในส่วนตัวนะคะสำหรับ Battle Mode เนี่ยต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์การใช้งานนะคะ แต่ในส่วนตัวที่เล่นมาในหลากหลายอาชีพอะหลินมองว่า Bat 3นะน่าจะเป็น Bat ที่ดีที่สุดของทุกๆอาชีพนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่า Bat ที่ดีที่สุดของอาชีพธนูเนี่ยคือ Bat 2เพราะ1แหละสบาย 2 รัว damage ได้ดี และนอกจากจะรัว damage ได้ดีแล้วก็ยังสามารถดูดเลือดแล้วก็เด้งเลือดได้ด้วยนะคะ ไปในตัวกับตอนที่ออก damage เนาะถามว่า bat ไหนที่ดีที่สุดในส่วนตัวขอตอบว่า bat 3นะคะทำไมถึงให้ bat 3เพราะว่า bat 3ถ้าเราดูค่า stat จริง ๆ แล้วของแต่ละ battle mode เนี่ย bat 3เนี่ยจะให้ Attack ค่อนข้างเยอะกว่า bat 2นอกจากจะให้ Attack 588 แล้วเนี่ยถ้าเราไม่ขี้เกียจกดสูตรอะคือจะบอกได้เลยนะคะว่าทุกคนอะถ้าขยันกดสูตรอะเราอะจะได้ cri damage ได้ค่า amp เยอะมาก ซึ่งในแต่ละอาชีพอะ bat 3อะเขาจะมีสูตรให้กดอยู่แล้วนะคะ ว่าเราต้องกด A A B B B A สูตรเด้งเลือด สูตรเพิ่ม cri dam สูตรเพิ่ม max เพิ่ม rate นะคะ มันจะมีเราก็เลยให้น้ำหนักมาที่ bat 3นะคะว่า bat 3ของธนูดีนะคะ นอกจากจะแบบตีแรงแล้วก็ยังตีกว้าง ตีไกลด้วยนะคะทุกคน และสามารถปัดมอนหรือว่าปัดศัตรูให้ล้มได้ด้วยนะคะ ในส่วนของฟาทันข้อ 7 อาชีพ Force Archer นั้นโดดเด่นเรื่องอะไร ต้องบอกก่อนนะคะว่าหลักๆเลยจุดเด่นของธนูเลยหนึ่งแหละเป็นอาชีพที่ยิงไกลนะคะ คือ 9 อาชีพในของ Cabal ที่มีอาชีพธนูเป็นอาชีพที่ยิงไกลที่สุดนะรองมาก็คือจะเป็น FG นะคะหรืออาชีพปืนนะคะ ข้อดีอีกอย่างก็คือเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเหนียวค่อนข้างถึกนะ น่าจะถึกที่สุดในสายเวทก็ว่าได้นะ ถึกพอๆกับ FG เผลอๆถึกกว่า FG ด้วยเพราะว่าธนูเนี่ยมันเหนียว นอกจากจะมีในส่วนของฮิวเดี่ยวสามารถฮิวได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของฮิวใหญ่อีกด้วย และที่ advance มาอีกนะคะ เราไม่แน่ใจว่าในส่วนของ Buff Vital Recovery เนี่ยจะมีมาไหมใน CABALM นะคะ แต่เราก็แค่ยกตัวอย่างมาให้ทุกคนได้เห็น และณปัจจุบันนะคะ ก็เป็นอาชีพที่กลายว่าค่อนข้างเกรียนก็ว่าได้นะคะ ถ้าจะเล่นแนวหน้าก็เล่นได้นะคะ ถ้าตัวละครนั้นๆ อัพสาย DEX และก็ยังถือว่าเป็นอาชีพที่ยิงฟรีด้วยนะ เวลาเราลงดันโพเรียวินชิลนั่นเองบอสดันเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอาชีพธนูเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบเพราะด้วยความที่ยิงไกลระยะการยิงได้ถึง 8 ช่องนะคะ เฉพาะแม่2นะ พอเรายิงไกลเสร็จปุ๊บบอสดันไหนที่แบบมันไม่มีการขยับเคลื่อนที่อาชีพธนูจะได้เปรียบตรงที่ว่ายืนแล้วก็คือบอสไม่ตีตีไม่โดน ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่โดนบอสตีก็คือยิงบอสฟรีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายนะคะของอาชีพธนู ซึ่งหลายๆ คนก็บอกว่าธนูเนี่ยโกงจังเลยนะคะ แต่มันก็เป็นที่ระบบเกมนะคะทุกคน ข้อที่ 8 มุมมองในการเล่นอาชีพธนู เล่นแบบโซโล่เล่นแบบคนเดียวดีไหม ต้องขอตอบเลยนะคะว่าแทบจะทุกอาชีพแหละเราก็สามารถลงดันคนเดียวโซโล่เดี่ยวได้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงอย่างเช่นเกมที่กำลังเปิดมาใหม่เนี่ยการไปคนเดียวอ่ะในส่วนตัวคิดว่ามันจะไม่ work สักเท่าไหร่นะคะ เราต้องมีปาร์ตี้นะคะ ซึ่งอาชีพธนูเนี่ยไม่ว่าจะไปคนเดียวจะไปกับปาร์ตี้อ่ะก็สนุกนะ ไปคนเดียวมันก็สนุกเพราะมันเป็นอาชีพที่เอาตัวรอดได้เก่งมากนะคะ ในบรรดาสายเวท และถ้ามีปาร์ตี้ก็คือสามารถช่วยคนอื่นได้ด้วยอ่ะเพราะว่าธนูอ่ะมันเป็นอาชีพหน้าที่หลักๆของมันเลยอ่ะที่ทุกคนอยากได้เข้าไปอยู่ในปาร์ตี้ด้วยอ่ะก็เพราะ Force Archer เนี่ยมันช่วย support ปาร์ตี้ช่วยดูแลรักษาคนในตี้ไม่ให้เลือดลดไม่ให้เลือด low ให้คนอื่นได้เล่นง่ายมากขึ้น นี่ก็คือหน้าที่หลักนะคะของธนูนะคะ เพราะฉะนั้นตอบว่าเล่นคนเดียวเนี่ยก็โอเคเลยสบายเล่นง่าย ไม่บางจนเกินไปสามารถดูแลตัวเองได้เอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเกิดไปเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งจะสบายนะคะ เราก็มีหน้าที่ดูแลเพื่อนไปเพื่อนที่เขามี damage ก็คือก็ให้เขาออก damage ไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ช่วยออก damage นะธนูก็ออก damage ได้เหมือนกันเพราะ damage ของธนูนั้นก็ไม่ได้ถือว่าตีเบาเลย เป็นอาชีพที่ตีแรงในระดับหนึ่งเช่นกันนะคะขอมาข้อที่ 9 นะคะ ธนูเหมาะกับการลงดันหรือว่าลง war มากกว่ากัน อันนี้คือมันต้องตอบได้ 2 มุมนะคะเราขอตอบในส่วนของ การลงดันก่อนนะคะสำหรับอาชีพธนูนะคะ ใช้ลงดันเนี่ยข้อดีของมันก็คือหนึ่งแหละลงดันสะดวกสบายง่ายนะคะ เป็นอาชีพที่ตีติด cri ดี เป็นอาชีพที่ตีแม่นนะคะ จะสังเกตได้ว่าธนูเนี่ย passive อะหรือว่า skill ติดตัวเนี่ยเป็นในส่วนของ attack rate accuracy นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าธนูตีค่อนข้างที่จะแม่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าสามารถจบดันได้ไว แล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือไม่ต้องเสียเวลาในการลากมอน เพราะเป็นอาชีพที่ตีไกลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะสาด damage ไปยังไงจะโดนอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ว่าคนที่ไม่เคยเล่นธนูต้องเข้าใจใน battle mode 3ของธนูนะ เวลายิงไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับอาชีพอื่นนะ damage มันจะกระจายเป็นสามเหลี่ยมคางหมูนะคะ bat 3ของอาชีพธนู เพราะฉะนั้นการยืนของเรา position ในการยืนของอาชีพธนูเนี่ยคนที่เล่นต้องเข้าใจใน battle mode ในการเคลียร์มอนกลุ่มด้วย อย่างเช่น bat 3ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ เพราะอย่างบางคนตีไปแบบคลิกอีกเป้าโดนอีกเป้าอะไรเงี้ยก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมแล้วอาชีพธนูเป็นอาชีพที่สามารถโซโล่ดันได้ดีเลย อาชีพหนึ่งก็อาจจะแบบมีจบช้าหน่อยเพราะด้วยความ bat 2ของธนูเนี่ยมันยิงได้แค่ 2 เป้า ไม่ได้ยิงกว้างได้ยิงได้แค่ 2 เป้า แต่ bat 3เนี่ยยิงค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของการลง war นะคะธนูก็ยังเล่นได้หลากหลายนะคะหนึ่งแหละมองในคนที่แบบว่าไม่มีของการลง war ก็ยังสามารถทำคะแนนใน war ได้ โดยการที่เราไป heal หรือว่าเรา support เพื่อน ซึ่งธนูก็จะได้แต้มแล้วก็ได้คะแนนในจุดนี้ด้วย ถ้าใครที่คิดจะลง war แต่ถ้าเกิดเรามี damage นะคะ ก็สามารถช่วยออก damage ให้เพื่อนได้นะคะ ก็สามารถทำคะแนนใน war แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบจำเป็นอะที่ใน war ต้องมีตี้ไหนที่ลง war คือบอกเลยว่าตี้นั้นถ้าขาดธนูไปค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะคะ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างแบบว่าช่วยเหลือเพื่อนได้ดี ถ้าเพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยโดนจับธนูก็คือจะมี skill รีมูฟเนี่ยจะเป็น skill นะคะที่เอาไว้ลบล้างนะคะ buff จับของ FB นะคะทุกคน ซึ่งจะมีแค่ในอาชีพธนูเท่านั้น เพราะฉะนั้นธนูเนี่ยเลยจำเป็นมากนะคะในการลง war สังเกตได้เลยว่าใครที่เล่นธนูอ่ะจะมีแต่คนต้องการตัวนะ เอาจริงแบบเอ้ยช่วยไปฮิวเราหน่อยช่วยไปปลดเราหน่อยนะคะเพราะทุกคนอยากได้ธนูนะคะ สรุปโดยรวมนะคะ ระหว่างลงดันกับลง war ถามว่าเล่นธนูดีไหมก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่กลางๆนะคะ ใน war เนี่ย damage อาจจะไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการ support หรือว่าในการช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยคือธนูโดดเด่นมากนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ buff พิเศษต่างๆ ของอาชีพธนูกันนะคะ ว่าเหมาะใช้ช่วงไหนบ้างนะคะ มาเริ่มจาก buff ที่ใครๆก็อยากได้กันนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของนี่เลย Sharpness นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันคุ้นเคย buff Attack ของธนูนั่นเอง เมื่อตัวละครไหนได้ไปเนี่ยก็คือจะทำให้ตัวละครนั้นอะตีแม่นมากขึ้นนะคะ ตีแม่นในที่นี้ก็คือแบบจะให้ Attack Rate 700 ซึ่ง buff ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้เราตีติดบล็อกน้อยลงนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย Defense Rate 140 ถ้าเรามีตัวนี้เยอะนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยโดนมอนหรือว่าโดนคนตีติดบล็อกมากขึ้นนะคะ ก็เหมือนว่าตีไม่เข้าอะไรทุกคน ต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ All Attack Up นะคะ บวก 77 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Attack ทางกายภาพหรือว่า Magic Attack นะคะ ก็จะได้ในส่วนตรงนี้ไปด้วย ซึ่ง buff ตัวนี้นะคะก็จะมีระยะเวลานะคะอยู่ที่ 3,690 วินาทีนั่นเองค่ะ ในส่วนของ buff พิเศษต่อมาของอาชีพธนูนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Vital Force นะคะ buff ตัวนี้คือเอาไว้เพิ่มเลือดหรือว่าเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวละครนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะจะให้ค่า HP 315 ฟื้นฟูเลือดอีก 20 ต่อ 2 วินาที ส่วนระยะเวลาของ buff นะคะจะอยู่ที่ 3,690 วินาทีนั่นเองค่ะเมื่อกี้ก็คือจะเป็น buff พิเศษนะคะ ทีนี้เรามาดู buff เพิ่ม damage ของอาชีพธนูกันนะคะว่ามี buff อะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูในส่วนของ buff เพิ่ม damage ของธนูที่จำเป็นต้องเรียนกันนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Art of Shipping นะคะ buff ตัวนี้นะคะเป็น buff ที่ช่วยเพิ่ม damage นะคะให้กับตัวธนูนะคะ ซึ่ง buff ตัวนี้จะให้นะคะ Attack Rate บวก 800 และแน่นอนค่ะว่าต้องแลกกับ Defense Rate ที่ลดไปถึง 800 เลยทีเดียว ก็แปลว่าการที่เรากดใช้ buff นี้นอกจากจะแรงแล้ว เราก็ต้องบางลงด้วยนั่นเองค่ะ เพิ่ม Critical Damage อีก 90% แต่ก็หัก Evasion เราไปถึง 1,000 หน่วยเลย บวก Accuracy เข้าไปอีก 1,000 หน่วยนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้ว buff Art of Shipping ตัวนี้ก็คือเป็น buff แรงแหละของอาชีพธนูที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่เราจะใช้ก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้ปิดหรือว่าใช้ลาดเป้าหมายของเราอย่างเช่นถ้าเป็นบอสท้ายเนี่ยทับอแล้วก็คือใช้ buff เนี้ยก็น่าใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนแบบมันจะทำให้เราตีแรงขึ้น แต่แน่นอนว่าก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ การที่เรากด buff แดงไว้ มันก็ทำให้เราบางได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่ง buff นี้นะคะจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 24 วินาที อันนี้ไม่รวม Effector นะคะ ถ้าเรามี Effector เข้าไป โดยเฉพาะ Effector Top เนี่ยก็จะขยายระยะเวลาเพิ่มไปอีกนะคะ ต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ Sharpening Instinct นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ buff ฟ้าหน้าใหม่ บอกเลยว่า buff นี้จำเป็นที่จะต้องซื้อมาเรียนมากนะคะ เป็น buff ที่เข้ามาใหม่ buff ตัวนี้จะช่วยเพิ่ม cri damage 30%ในตอนที่เราอัพตันแล้วก็เรียนตันนะทุกคน บางคนจะบอกว่า เอ้ยทำไมในหน้าจอมันเป็น 20 อันนี้ก็คือยังเรียนไม่ตันนั่นเองนะคะ เพิ่ม cri rate อีก 4%และก็ยังเพิ่ม Max Critical Rate อีก 4%ก็แปลว่าถ้ากดใช้ buff ตัวนี้เราจะได้ Max Critical Rate ซึ่งตัว Max Critical Rate เป็นตัวที่ช่วยขยายการติด cri นะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 4%แต่ในขณะเดียวกัน Evasion ก็จะลบไป 600 Critical Damage ก็จะลดไปอีก 20%และไม่คิด Resist Critical Rate ก็จะคือบวกเพิ่มอีก 6% Ignore Resist Critical Damage 40 Ignore Resist Skill Amp 15 PVE Magic Skill Amp ค่านี้คือสำคัญกับมอนมากๆนะคะ ก็จะเพิ่มมาอีก 5% PVE Critical Damage บวกอีก 20 ตัวนี้ก็คือสำคัญมากๆนะคะคำว่า PVE สำคัญยังไงมันคือมันจะส่งผลกับมอนในดันนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้จะได้เพิ่ม 20% นั่นเองนะคะ ระยะเวลาจะอยู่ที่ 16 วินาทีนะคะ อันนี้ไม่รวม Effector นะ อันนี้ก็คือจะเป็น buff ที่ช่วยเพิ่ม damage ของอาชีพธนู ต่อมาเรามาดู buff ที่ช่วยป้องกันกันดีกว่าว่ามี buff อะไรบ้างของอาชีพธนู buff แรกนะคะที่ buff ที่ช่วยป้องกันนะคะ ก็คือจะเป็นเขียวธนูหรือว่า Quick Move นั่นเองนะคะ buff ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่ม Defense Rate 4,500 Evasion อีก 4,500 แล้วก็ Absorb Block 4 item โดย buff นี้นะคะจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 12 วินาที ซึ่งไวมาก ซึ่งอันนี้ไม่รวม Effector นะคะ ถ้าเราใส่ Effector ทับเข้าไประยะเวลาก็จะนานขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่ง buff ตัวนี้เอาไว้คลิกใช้นะคะ ในตอนที่แบบว่าเลือดเรา low หรือว่าเราต้องการเข้าไปบวก ต้องการเข้าไปตี เข้าไปเปิดใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ buff ตัวนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน ถ้าใครที่แบบว่าเล่นช่วงแรกๆอ่ะก็พยายามคลิกใช้บ่อยๆก็ดีนะ เพราะตัวนี้มัน cooldown ไวนะคะ เป็น buff กันที่ดีมากเลยนะคะของธนู buff ป้องกันอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ buff ใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Spirit Walk หรือ buff วิ่งไวนะคะ ตัวนี้จะมีความพิเศษมากๆเลยหนึ่งแหละจะช่วยเพิ่ม movement speed นะคะ อยู่ที่ 1,100 เทียบเท่ากับขี่มอไซค์ QW7 เลยนะคะ ทุกคนบวก 15 ก็คือมันจะไวมากนะคะ จะทำให้เราวิ่งไวมากๆ ซึ่งเป็นอาชีพเดียวที่วิ่งไวที่สุดในเซิร์ฟบอกเลย ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่กดใช้ buff นี้ 5 วิแรก เราจะไม่สามารถออก damage หรือเราจะไม่สามารถโดน damage จากศัตรูได้ภายใน 5 วิ ก็ประมาณว่าถ้าเรากดใช้ buff นี้ 5 วิปุ๊บตีเราไม่เข้า แต่แค่ 5 วินาทีเท่านั้น ส่วนใหญ่เราจะใช้ในสถานการณ์ที่จะเอาตัวรอดนะคะ ถ้าอย่างเป็นในดันใช่ไหมถ้าสมมติว่าเขียวเรา cooldown ไม่ทัน หรือว่าฮิวเรา cooldown ไม่ทันอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะตายแล้วเราสามารถกดใช้ตัวนี้ได้เลย 5 วินะคะ แล้วก็ถอยออกมาเพื่อฮิวตัวเองนะคะ สามารถเอาตัวรอดได้ เพราะว่าในส่วนที่ 5 วิแรกอะถ้าเราโดนบอสหรือว่ามอนตีอะมันจะตีไม่เข้าเรา เราสามารถถอยหรือว่าวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดแล้วก็ฮิวให้เลือดเต็มแล้วก็ค่อยกลับมาฆ่าบอสก็ได้ ส่วนใน war ก็ใช้ในสถานการณ์คล้ายๆกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอาชีพธนูนะคะ บอกเลยนะคะว่าอาชีพ Force Archer โดยรวมแล้วเป็นอาชีพที่น่าเล่นหนึ่งแหละเป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะคะ เป็นอาชีพที่ยิงไกลเป็นอาชีพที่ตีติดขีดี เป็นอาชีพที่ตีแม่น ลงดันกับปาร์ตี้ก็เป็นที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นในดันใน war ธนูคือสำคัญ ถ้าใน dungeon อย่างดันใหญ่ๆอ่ะจำเป็นต้องมีธนูนะคะ เพราะธนูจะช่วยฮิวได้ แล้วอาชีพ Force Archer นั้นเหมาะกับคนประเภทไหน ทุกคนก็สามารถเล่นได้นะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าคนที่ไม่เคยเล่นเกม Cabal ไม่มีทักษะเกี่ยวกับ Cabal เลยอะถ้าอาชีพที่แนะนำให้เล่นอะแนะนำให้เล่นธนูนะ เพราะธนูมันเล่นง่ายค่ะ เป็นอาชีพที่เล่นง่าย เป็นอาชีพที่สบาย เพราะเอาตัวรอดได้เก่ง แล้วงบประมาณในการทำของของอาชีพ Force Archer เนี่ยต้องใช้งบมากน้อยแค่ไหน ให้ใส่อาวุธแบบไหนดี งบในการทำของของอาชีพธนูนะที่จริงเป็นอาชีพที่ไม่ได้ต้องใช้งบเยอะสักเท่าไหร่ถ้ามันมีของนะทุกคน เป้าหมายของเราต้องการที่จะลงดันให้สูงขึ้น หรือว่าลงวอให้เก่งขึ้นให้ถึกขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบทำของเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นในเรื่องของแบบว่าถ้างบน้อยอ่ะลงดันได้ไหมธนูมันลงดันได้นะ ถ้างบน้อยแต่ว่ามันจะจบดันช้า แน่นอนยืนดันไหวอยู่แล้ว ถ้าเราของน้อย damage เราก็น้อยตามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของงบประมาณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับงบส่วนบุคคลล้วนๆเลยว่าแต่ละบุคคลเนี่ยตั้งงบประมาณไว้ที่เท่าไหร่ แต่ถ้างบประมาณเราชัดเจนนะคะ ของและเซตสวมใส่ที่ออกมาก็คือจะชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ยเรางบเท่านี้เราจะสามารถใส่ของประมาณไหนได้ธนูเนี่ยที่จริงอ่ะมันสามารถใส่ได้ทั้ง orb แล้วก็คริสตัลเลยนะทุกคนขึ้นอยู่กับความชอบ orb เนี่ยมันจะให้ในส่วนของ Magic Attack นะคะ ซึ่งเหมาะมากกับสายเวทนะคะคริสตัลนั้นมันจะให้ค่า stat ในส่วนของ Attack Rate เยอะตีแม่นมากขึ้นนะคะ เราจะใส่ orb ข้างหนึ่งหรือว่าใส่คริสตัลข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา แต่การทำของอ่ะคือเราต้องเข้าใจตัวละครเรานะว่าตัวละครเราขาดอะไรต้องการอะไรนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวข้อดีของอาชีพธนูนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นว่าธนูนั้นมีข้อเสียจุดนั้นจุดนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะเป็นการรีวิวข้อดีของอาชีพอะไรนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ดินดินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ